พี่น้องประชาชนที่รักทุกท่านครับ วันนี้ผมต้องการจะรายงานให้ทุกท่านทราบถึงงานที่ผมกำลังจะทำ และบทบาทสำคัญของพวกเราทุกคนที่เป็นคนไทยนะครับในช่วงสัปดาห์ข้างหน้านี้ ก่อนอื่นผมขอถือโอกาสวันปีใหม่ไทยที่เพิ่งผ่านพ้นไป กล่าวสวัสดีนะครับวันปีใหม่ของไทยกับคนไทยทั้งประเทศผมขอให้ทุกท่านได้มีสุขภาพกายสุขภาพใจที่สมบูรณ์แข็งแรงและผมหวังว่าทุกท่านจะมีความสุขในวันสำคัญอีกวันของคนไทยนั่นก็คือวันครอบครัวนะครับสำคัญเป็นอย่างยิ่งถึงแม้ว่าปีนี้นั้นจะแตกต่างไปจากทุกปีที่ผ่านมาแต่ก็ยังเป็นวันสงกรานต์และวันครอบครัวที่มีความหมาย เพราะเป็นช่วงเวลาที่ทำให้เราได้เห็นว่าสิ่งที่มีค่ามากที่สุดในชีวิตของเรานั้นก็คือครอบครัว ไม่ว่าเราจะต้องเจอกับปัญหาใดๆก็ตามคนที่อยู่เคียงข้างเราก็คือพ่อแม่พี่น้องและลูกหลานของเราปีนี้ ครอบครัวของพวกเราใหญ่ขึ้นกว่าเดิม มากกว่าเพียงแค่ญาติพี่น้องทางสายเลือดแต่ครอบครัวของเรานั้นคือเป็นคนไทยทั้งประเทศที่อยู่รอบข้างเรา70 ล้านคนนะครับในช่วงวิกฤตนี้ก็คงมีแค่พวกเรากันเองในครอบครัวไทยเท่านั้น ที่จะอาศัยพึ่งพากันได้ที่จะช่วยกันบรรเทาความทุกข์ร้อนและความยากลำบากที่ทุกคนต้องเผชิญร่วมกันอย่างเช่นคนแปลกหน้าที่ซื้ออาหารมาแบ่งปันให้เราได้อิ่มท้องแบ่งเบาภาระให้เราอยู่รอดต่อไปได้ นี่คือความหมายของการเป็นครอบครัวเดียวกันนะครับ ปัจจุบันประเทศไทยของเรา กำลังอยู่ในภาวะการที่ตึงเครียดที่สุดกำลังทำลายชีวิตและการดำรงชีวิตของคนไทยจำนวนมากอย่างที่ไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อน เมื่อถ้ามองไปทั่วโลกเราก็เห็นได้ว่าวิกฤตโควิดได้ก่อให้เกิดความเสียหายมากมายโดยไม่สนใจว่าจะเป็นประเทศร่ำรวยประเทศยากจนหรือประเทศมหาอำนาจ ปัจจุบันหลายประเทศทั้งในภูมิภาคตะวันตกยุโรปและอื่นๆรวมถึงประเทศที่มีการพัฒนาสูงสุด ก็มีผู้ติดเชื้อเป็นจำนวนมากและมีจำนวนผู้เสียชีวิตเป็นหลักหมื่นโดยผู้เชี่ยวชาญยังคาดการณ์ว่าตัวเลขผู้เสียชีวิตอาจพุ่งสูงไปถึงหลักแสนต่อไปในอนาคต ซึ่งความเสียหายที่เกิดขึ้นนี้ไม่เพียงเกิดขึ้นกับชีวิตของผู้คนเท่านั้นแต่ยังเสียหายไปถึงการทำงานการค้าขายและการทำมาหากินที่เกือบจะหยุดชะงักทั้งหมด นี่จึงเป็นภาวะวิกฤตครั้งใหญ่ที่ทุกรัฐบาลจำเป็นต้องดึงศักยภาพที่ดีที่สุดออกมาให้ได้ ตอนนี้งานที่ผมมุ่งเน้นเป็นสำคัญแบ่งออกได้เป็น2กลุ่มงานหลักด้วยกันนะครับ กลุ่มงานแรกก็คืองานที่เกี่ยวกับสุขภาพหมายถึงสิ่งที่เราต้องทำเพื่อลดการแพร่กระจายของโรคโควิด -19 และเพื่อเพิ่มความสามารถในการรักษาผู้ติดเชื้อ กลุ่มงานที่2ก็คืองานเกี่ยวกับการช่วยเหลือพี่น้องประชาชนให้มีเงินเพียงพอต่อการดำรงชีวิต ผ่านมาตรการและความช่วยเหลือต่างๆซึ่งผมได้มอบหมายให้กระทรวงการคลังเป็นหน่วยงานหลักในการคิดและปฏิบัติมาตรการต่างๆให้มีประสิทธิภาพ หน้าที่ของผมก็คือการบัญชาการและควบคุมการทำงานทั้งหมดของรัฐบาลแทนพี่น้องประชาชน ผมต้องเป็นผู้นำให้ทุกกระทรวงทุกหน่วยงานได้ทำหน้าที่อย่างถูกต้องเหมาะสมและมีประสิทธิภาพ ผมทราบดีถึงความกังวลของพี่น้องประชาชนเกี่ยวกับมาตรการเยียวยา 5,000 บาทและมาตรการอื่นๆของกระทรวงการคลังและกระทรวงอื่นๆผมไม่ได้นิ่งนอนใจนะครับวันนี้ผมได้สั่งการเรียกรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังและผู้เกี่ยวข้อง ได้เข้ามาพบผมเพื่ออธิบายถึงที่มาที่ไปและเหตุการณ์ทั้งหมดให้ผมทราบว่าปัญหามันเกิดจากอะไรและจะแก้ไขอย่างไรนะครับก็คงจะฝากไว้ให้ติดตามนอกจากเงิน 5,000 บาทแล้วช่วยไปติดตาม งานของหลายกระทรวงด้วยกันนะครับที่มีมาตรการช่วยเหลือออกมาเกือบทุกกระทรวงนะครับ เรียกว่าทุกกระทรวงช่วยเหลือกันเต็มที่นะครับโดยภาครัฐจะเข้าไปดูแลในกลุ่มเป้าหมายของตัวเองนะครับ นอกเหนือจาก2งานหลักแล้วที่กล่าวไปผมขอพูดถึงอีกหนึ่งหน้าที่ที่ผมถือว่าสำคัญที่สุดและเป็นหน้าที่ที่คนไทยทุกคนจะต้องมีบทบาทร่วมกันกับผมนะครับ หน้าที่สำคัญนี้ก็คือเราจะสร้างประโยชน์ให้เกิดขึ้นได้มากกว่าที่ผ่านมาหลายเท่า ได้อย่างไรมันเป็นหน้าที่ที่เกี่ยวข้องกับวิธีการทำงานของเรา ถ้าเราต้องการจะเอาชนะสงคราม กับไวรัสโควิด -19 ให้ได้หน้าที่นี้ ต้องเริ่มมาจากการยอมรับความจริงเราต้องยอมรับจุดแข็งจุดอ่อนข้อจำกัดของตัวเองความคิดที่แตกต่างด้วยนะครับ เราต้องยอมรับว่าปัญหาความเสียหายที่เกิดจากไวรัสโควิด -19 นั้นจะแก้ไขได้ก็ด้วยความร่วมมือระหว่างรัฐบาลกับภาคส่วนต่างๆและเราคงต้องยอมรับว่ารัฐบาลเพียงฝ่ายเดียวคงไม่สามารถหาคำตอบให้กับทุกปัญหาได้ คนกลุ่มอื่นและภาคส่วนอื่นๆก็อาจจะมีคำตอบที่ดีและมีความคิดที่ดีได้ด้วยเช่นเดียวกัน วิกฤตโควิดครั้งนี้ใหญ่และซับซ้อนมากหน้าที่ของเราจึงต้องต่อสู้ไปด้วยกันแบบเป็นหนึ่งเดียวทั้งประเทศ เราทุกคนจะต้องเป็นทีมประเทศไทยด้วยกัน เราจะต้องหาความร่วมมือดึงทุกภาคส่วนของสังคมรวมถึงกลุ่มธุรกิจทุกกลุ่มทุกคนที่มีความรู้ความสามารถและพร้อมที่จะช่วยเหลือประเทศ เราต้องการคนเก่งที่มีอยู่มากมายในประเทศของเราให้มาร่วมมือกัน นี่คือคำว่าทีมประเทศไทย ไม่ว่าจะมาจากภาครัฐจากมหาวิทยาลัยศูนย์วิจัยต่างๆมาจากภาคเอกชนกลุ่มมหาเศรษฐีหรือพี่น้องประชาชนที่ยอมเสียสละตัวเองเข้ามาร่วมกันต่อสู้เหมือนกับที่ทำกันอยู่ทุกวันนี้ ร่วมกับกลุ่มบุคลากรทางการแพทย์สาธารณสุขและอาสาสมัครมากมาย ได้เสียสละตัวเองอย่างกล้าหาญเผชิญความเสี่ยงเป็นเสี่ยงตายอยู่ทุกวัน เพื่อช่วยรักษาชีวิตของผู้อื่น ผมทราบดีนะครับว่าหลายภาคส่วนในทีมประเทศไทยได้เริ่มลงมือทำอะไรที่สำคัญและมีประโยชน์ไปแล้วหลายอย่างแต่วันนี้ ผมต้องการเพิ่มความร่วมมือกับท่านทั้งหลายให้มากยิ่งขึ้นโดยเริ่มที่ภาคเอกชนก่อน สิ่งที่ผมจะทำในช่วงสัปดาห์ข้างหน้านั้น ประการแรกก็คือ ผมจะออกจดหมายเปิดผนึกถึงมหาเศรษฐีที่ร่ำรวยที่สุดในประเทศไทย 20 ท่าน ขอให้ท่านเหล่านั้นได้บอกผมว่าในฐานะที่ท่านเป็นผู้อาวุโสของสังคม ท่านจะร่วมมือกันกับเราได้อย่างไร และท่านจะลงมือช่วยเหลือประเทศไทยของเราให้มากขึ้นได้อย่างไรบ้างต่อไป มหาเศรษฐีของประเทศไทยทั้งหลายล้วนมีอิทธิพลอย่างมากต่อเศรษฐกิจของประเทศ และถูกจัดให้อยู่ในกลุ่มบุคคลที่ร่ำรวยที่สุดในโลก ผมขอให้ท่านได้มีบทบาทสำคัญในการร่วมกันช่วยเหลือประเทศ และร่วมเป็นทีมประเทศไทยด้วยกันกับเราด้วยนะครับ ผมเข้าใจและซาบซึ้งที่หลายท่านได้ลงมือทำไปแล้วหลายเรื่อง แต่ผมต้องการให้ทุกท่านทำเพิ่มเติม มากกว่าที่ท่านได้ทำไปแล้ว ผมรู้ว่าทุกท่านต่างก็เต็มใจ โดยเฉพาะอย่างยิ่งในช่วงเวลาที่ประเทศต้องการความช่วยเหลืออย่างมากที่สุด เพราะผมรู้ว่าความเดือดร้อนของคนไทยก็คือความเจ็บปวดของท่านด้วย ผมขอให้ทุกท่านได้แบ่งปันความสามารถและความฉลาดหลักแหลม รวมทั้งมุมมองอันมีวิสัยทัศน์ของพวกท่าน พร้อมกับใช้องค์กรที่มีศักยภาพสูงของท่าน มาช่วยกันจัดการกับวิกฤตที่เรากำลังเผชิญอยู่ในวันนี้ นอกเหนือจากกลุ่มมหาเศรษฐีของประเทศไทย ผมยังอยากจะรับฟังและใช้ความรู้ความสามารถของภาคเอกชนทั้งหมดอีกด้วย ดังนั้นสิ่งที่ผมจะทำในช่วงสัปดาห์ข้างหน้า ประการที่2ก็คือ ผมจะไปพบกับสมาคมภาคธุรกิจ ไม่ว่าจะขนาดกลางหรือขนาดเล็ก เพื่อรับฟังพวกท่านด้วยตัวของผมเองโดยตรง ไม่ต้องผ่านหน่วยงานใด เพื่อให้ผมจะได้รับทราบถึงสถานการณ์ที่แท้จริง ผมต้องการเข้าถึงความรู้ ความสามารถขีดความสามารถของท่าน และความเชี่ยวชาญอันหลากหลายของภาคเอกชน นอกจากนี้ผมต้องการรับฟังความคิดเห็นข้อเสนอแนะ ความต้องการและความท้าทายที่ทุกคนกำลังเผชิญอยู่ ผมต้องการรับฟังว่าพวกท่านต้องการที่จะร่วมมีบทบาทในการแก้ปัญหาครั้งนี้อย่างไร รวมทั้งสิ่งที่ท่านได้ทำไปแล้ว และสิ่งที่ท่านจะช่วยเราทำกันต่อไปนะครับ และที่สำคัญผมต้องการได้ยินความคิดเห็นของพวกท่าน ว่ามีจุดใดบ้างที่รัฐบาลควรจะทำงานให้มีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้นกว่าเดิม แน่นอนนะครับว่าเป็นหน้าที่และความรับผิดชอบของรัฐบาลที่ต้องช่วยเหลือคนไทยทั้งประเทศ แต่เราสามารถจะขยายแรงกำลังในการช่วยเหลือให้ใหญ่ขึ้น ได้ด้วยความร่วมมือกันกับภาคเอกชนที่มีทรัพยากรมาก มีวิธีการทำงาน และมีวิธีการเข้าถึงผู้เดือดร้อนได้อย่างรวดเร็วและคล่องตัว โดยเฉพาะอย่างยิ่ง หากรัฐบาลจะเข้าไปช่วยอำนวยความสะดวกให้เกิดประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้น ในสถานการณ์เช่นนี้ย่อมมีความคิดเห็นที่หลากหลาย แม้กระทั่งในกลุ่มผู้ที่มีความรู้ความเชี่ยวชาญด้วยกันเอง ก็ยังมีมุมมองการแก้ไขปัญหาที่แตกต่างกันออกไป ผมเห็นว่าเป็นสิ่งที่เป็นประโยชน์นะครับ ผมอยากจะรับฟังทุกท่าน เพื่อช่วยกันหาทางออกที่เหมาะสมที่สุด ผมเชื่อมั่นว่าความคิดเห็นของท่านทั้งหลาย แม้จะมีความแตกต่างกันอยู่บ้าง แต่ล้วนเกิดจากความรักชาติและความปรารถนาดีต่อประเทศทั้งสิ้น และเมื่อเราเลือกที่จะปฏิบัติทางใดทางหนึ่งแล้วก็ขอให้ทุกคนได้ร่วมมือกันสนับสนุนเพื่อช่วยกันผลักดันให้เกิดความสำเร็จตามที่เราต้องการ ผมขอให้พวกเราทุกคนทำงานร่วมกันเป็นครอบครัวเดียวกัน ขอให้พวกเราใช้วิกฤตครั้งนี้เป็นโอกาสที่จะช่วยสร้างประเทศไทยของเราให้แข็งแกร่งขึ้นมาอีกครั้งมีความเป็นปึกแผ่นและมีความเป็นหนึ่งเดียวกันของพี่น้องคนไทย ในช่วงเวลาที่ประเทศของเรากำลังตกอยู่ในสถานการณ์ที่ยากลำบาก ขอให้พวกเราทุกคนได้ร่วมกันแสดงพลังของความเป็นไทยออกมาอีกครั้งให้โลกได้เห็นว่าพวกเราคนไทยได้ร่วมมือช่วยเหลือกันและต่อสู้ไปด้วยกันโดยไม่มีสีเสื้อ และไม่มีฝักมีฝ่ายทางการเมืองในอนาคตเมื่อเรามองย้อนกลับมาดูเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นแม้จะเห็นว่าเป็นช่วงเวลาแห่งความทุกข์ยากและความเสียหายมากมายแต่ในอีกด้านหนึ่งเราจะเห็นว่านี่คือช่วงเวลาที่เราได้อะไรที่ยิ่งใหญ่กลับคืนมาด้วยนั่นคือเราได้ค้นพบตัวตนที่แท้จริงของคนไทยอีกครั้ง และเราได้ค้นพบความกลมเกลียวเป็นครอบครัวเดียวกันของพวกเราคนไทยทั้งประเทศ ผมมีความหวังเช่นนั้นนะครับและผมก็เชื่อมั่นว่าคนไทยทุกคนก็มีความหวังเช่นเดียวกันกับผม ผมขอให้ทุกคนมาร่วมมือกันทำให้ความหวังของพวกเราเป็นความจริง เราจะต้องชนะไปด้วยกันขอบคุณครับ
ก็คือมันไม่ได้ถอยแรงนะคือแกก็คือคนแก่ค่อยๆถอยมา แต่คือเจ้าแบงก์อะก็คือเด็กวัยรุ่นน่ะ มันจ่อตูดแกไง แล้วใช่แล้วทีนี้ก็มันก็เลยเฉี่ยวอ่ะเฉี่ยวแค่แผ่นป้ายทะเบียนเอง แล้วช่วงที่แผ่นป้ายพอแกรู้สึกอะว่าเหมือนแกกระแทกอะไรอะแกก็เดินหน้ากลับไป ก็คือตอนที่แกล้มไปพี่เห็นตอนเห็นภาพในคลิปป่ะตอนที่แกโดนผลักอะแกล้มเหมือนโดมิโนอะแกล้มหัวลงไปเลยอะตอนที่แกล้มไปอะ เราก็ขึ้นไปช้อนคอเลือดพุ่งออกหูเลยเลือดไม่ได้ออกจากหัวนะพี่ออกจากหู พุ่งเหมือนก๊อกน้ำอ่ะพี่นึกออกปะ พอเลือดไหลเสร็จใช่ไหมเราก็บอกว่าตาตาอย่าหลับอ่ะ ความรู้สึกเราถ้าเกิดมีความรู้สึกว่าถ้าสลบอ่ะอาจจะเป็นไหลไปใช่ไหมเราก็เลยเรียกแกว่าตาตาอย่าหลับนะอะไรเงี้ยแกก็ร้องอืมอืมอืม
คือมีเลือดซึมในสมองนิดหน่อย แต่ ท่านอายุเยอะ ถ้าอายุไม่เยอะเนี่ยก็คงไม่เป็นไร นี่พออายุเยอะเนี่ย หมอเขาก็ต้องดูก่อนว่า จะรักษายังไงแล้วก็หมอคนที่ประจำไข้เนี่ยก็โทรไปถามอาจารย์หมอด้วย ให้อาจารย์หมอลองมาช่วยดูเพราะว่าที่แปดริ้วมันเป็นโรงเรียนหมอด้วย ก็ยัง
ยังไม่ได้สติอ่ะ
ไม่ได้สติครับ ก็อยู่ในความดูแลของหมอ ผมก็ให้หมอเขา ดูแลอย่างเต็มที่ครับ
ว่าก็ทีแรกเขาพูดกันรู้เรื่องตอนนี้ไม่ได้พูดกันเลยไม่มีเสียงโต้ตอบจากคุณลุงเลย
แต่ปกติท่านแข็งแรงดีใช่ไหมคะ
แข็งแรงมากแล้วก็ใช้ชีวิตอย่างเงี้ยมาตลอดว่ามาตลาดใกล้ๆมาได้
คือ ช่วงแรก
ลูกรุ่นหลังๆก็ใจเย็นๆกันสักนิดหนึ่ง ถ้าผู้ก่อเหตุน่ะถอยหลังไปให้นิดเดียวอะเรื่องไม่เกิด นิดเดียวเนี่ยเรื่องไม่เกิด
ความเสียใจกับการกระทำของลูกด้วยครับ อย่างหนึ่ง ในวันที่เกิดเหตุในเมื่อลูกผมไปสร้างเหตุเนี่ย เมื่อรู้ข่าวก็ ผมเองก็ได้รีบ เข้าไปดูแลทางคนเจ็บเลย เพราะว่าไม่ทราบว่าเขาจะเจ็บมากเจ็บน้อยหรือว่าญาติมาหรือยัง เราก็รีบเข้าไปดูแลก่อนเบื้องต้น ครับก็พอดีไปพบกับทาง ท่านอาจารย์ที่โรงพยาบาลครับก็เตือนครับในการกระทำนะฮะผม ไม่ได้ลำเอียงหรือว่าอะไรก็ว่ากันไปตามจริงนะครับตามภาพตามเหตุการณ์นะฮะ ก็ว่ากล่าวตักเตือนว่าอารมณ์ร้อนเป็นคนอารมณ์ร้อนนิดนึงครับ ก็ว่าไปตามกฎหมายก็ไม่ได้ปกป้องอะไร เขาบอกเขาโมโห ครับ เพราะว่าก็เกิดการโต้เถียงกันแล้วเขาก็โมโห ครับ
แล้วเขาได้บอกทางคุณพ่อไหมครับว่าเขาเอากุญแจรถของคุณลุงมาด้วย
เขาบอกครับก็นำมาคืนเรียบร้อยครับเพราะว่าด้วยความที่เขาโมโหเขาโกรธเพราะว่าเกิดการโต้เถียงกันนิดหน่อยอันนั้นผมไม่ทราบว่าเขาโต้เถียงอะไรกัน
อ๋อทางคุณพ่อของผู้ก่อเหตุคือร้อยตำรวจตรีเดช สิริวัฒนสกุลนะฮะได้ไปที่โรงพยาบาลไม่ว่าจะเป็นโรงพยาบาลบางน้ำเปรี้ยวก็ดีหรือโรงพยาบาลพุทธโสธรก็ดีไปหลายครั้งครับไปดูอาการมาโดยตลอดครับครับแล้วก็ไปพบเจอกับทาง ญาติของคุณลุง ผู้ได้รับ ผู้ได้รับบาดเจ็บด้วยครับครับวันนี้จะเรียกตัวมาแจ้งข้อกล่าวหาครับ
ข้อหาอะไรครับ
ข้อหา
ทำร้ายร่างกาย
ทำร้ายร่างกายผู้อื่นโดยได้รับอันตรายแก่กายหรือจิตใจครับ
ตรงนี้ไม่ถึงขั้นเป็นการสาหัสใช่ไหมครับ
ต้องรอความเห็นจากแพทย์ก่อนครับ